มามาทุกคน ตำแตงสักครกหนึ่ง เทียมกีบเดียวพอ เทียมกีบเดียว พริกไม่ต้องนับมัน <laughs> คุณกมลรัตน์สิไม่น่าไปดูคุณกมลรัตน์เลย ตำมะขามยั่วกิเลส เราก็เอามั่ง อุ๊ยเลือด เกือบไป เวอร์นิดนึง อืมประมาท ประมาทมีดบาดมือ กลัวแสบเลยคราวนี้ งานงอกเลย กินตำแตงที่ครกหนึ่งเท่านั้นเอง งานงอก เอาวะ ผงชูรสสักหน่อยนึงนะคะ หน่อยนึง น้ำปลาใส่ไหมเนี่ย ใส่สักนิดนึงก็ได้ พอ เดี๋ยวเขาว่าไม่ใส่ ปลาร้าพอ ตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่เค็มโดด ไม่เปรี้ยวโดด แตงไทยนะคะไม่ใช่แตงกวา ลูกตะมุตะมิ เคยกินตำแตงที่ขูดขูดอะ ตำตำแตงแตงไทยนี่แหละแต่ต้องให้มันกัดกาดเลยนะ แล้ว เม็ดมันจะเปรี้ยวนะ ถ้ามันกัดกาดแล้วอะ ก็จะใส่เม็ดไปด้วยเลยใช้ช้อนขูด ไม่ไม่ไม่สับนะ สมัยเป็นเด็กๆอยู่อยู่บ้านนอกนู้นอ่ะ เขาก็จะทำกันอย่างนั้นเนาะเราก็ เขาทำกันอย่างนั้นเราก็ทำอย่างนั้นตามเขานั่นแหละ พอเข้าเมืองหน่อย ต้องสับ <laughs> สับเหมือนมะละกอเลย ใส่ไปด้วยนะทุกคน ย่าจะใส่เม็ดแตงไปด้วยนะ เม็ดแตงมันก็จะมีรสเปรี้ยวเล็กน้อยนะนี่ยังไม่กาดเต็มที่นะแต่มันก็มีรสเปรี้ยวนั่นแหละ ไอ้ ไอ้ยาไอ้ยา ตะกี้มีดเฉือนมือซะหน่อยนึงแหละ คนเดียวครกเบ้อเร่อเลยทุกคน ลูกเดียวนะเนี่ย ไม่มีมะเขือเทศนะคะ ไม่มีก็ไม่เป็นไร เอารสชาติเนาะ ที่ปลูกไว้ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กินนะ เอาละ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยว ยังไม่ได้ชิม ขอชิมหน่อยนะ อืม อร่อย เยี่ยม ใช้ได้ ดูคุณกมลรัตน์ ตำมะขาม ทำให้นึกอยากเลย ต้องจัดสักครกหนึ่ง โอเค มากินตำแตงกับย่านะคะเนี่ย จานเบ้อเร่อเลย ไม่รู้กี่นาทีนะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ